มาไปไปก่อนครับ หูโง่การเลือกท่อมาจากไหนครับ
มาจากชัยนาทครับ
ชัยนาทเมื่อผมเห็นแล้วว่าใส่เสื้อชัยนาท เอฟ ซี มา <laughs> ผมมาจากชัยนาทแน่เลย นี่ ไม่รู้ว่าคอของอะไรนะพี่
อันนี้เอาเอาใส่ใส่รถ
ต้องไปแปลงเอาครับ นี่ครับลูกค้าเลือกท่อข้างนู้นก็เยอะ
ใส่ฝาเดียนได้ไหมครับเนี่ย
ใส่เลยครับ ข้างนู้นเยอะพี่
ฝาเดียนนะนะ
ไม่มั่นใจเลยพี่อันนี้ผมพูดตามตรงเลยไม่มั่นใจเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใส่อะไรได้เพราะมันมีเราเหมาเขาเหมามาผมผมเหมามามันไม่รู้รุ่นอะไรเลยอ่ะ มันจะคะอย่างเดียวเลย อือหือ ลองนี่ครับเลือกนะครับท่อเธอเนี่ยลูกค้าเลือกเอาเลย คอคือ นี่มาจากชัยนาทนะครับนี่ นี่มาจาก จันทบุรี นี่เชิญคุณใครจะมาก็เชิญมาได้นะครับมาเลือกได้นะที่เขากำลังเลือกอยู่ ว่า รถพี่โจ